เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับสำหรับ เอฟ เอ คัพรอบ quarter final นะครับ แปด ทีมสุดท้ายที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับ LIVERPOOL นะครับล่าสุดเอริก TEN HAG ให้ press conference หน้าตายิ้มแย้มเลยฮะเพราะว่าได้นักเตะกลับมาจากอาการบาดเจ็บหลายคนนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นรัสฮอยลุนหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกครับว่าการเจอกับหงแดงฮอยลุนลงหรือไม่มีผลมหาศาลเหลือเกินไม่เพียงเท่านั้นฮะนักข่าวถาม TEN HAG ตรงๆเลยว่า ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมีข่าวจะยื่นขอซื้อมาคัสแรชฟอร์ด เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ปกติเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยเรื่องตลาดซื้อขายเพราะมันมันยังไม่เปิดเลยนะครับมาถามถึงเกมใหญ่แบบนี้ TEN HAG จะตอบถึงแรชฟอร์ดว่าอย่างไรเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันไม่เพียงเท่านี้ฮะเราต้องรู้เขาและรู้เราครับเราไปดู LIVERPOOL บ้างฮะเยอร์เกนคล็อปก็แถลงข่าวเช่นเดียวกันนะครับและยืนยันว่าคนที่พร้อมแน่นอนในเกมแดงเดือดคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า Big News ครับเราไปเริ่มต้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนหลังจากที่จับติ้วเรียบร้อยนะครับเกมใหญ่มีทั้งมาดริด เจอกับแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับทีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมแรก First Leg ที่ปืนใหญ่จะเตะในเอมิเรตส์เนี่ยแฟนบาเยิร์นมาไม่ได้นะครับ
Bounce favourably for Odegaard.
มาจากเยอรมนีครับเหตุผลเพราะ
Nice touch away from the
ว่าเขาโดนแบนครับในแมตช์
Porto defenders to bring
ที่ พบกับลาซิโอแฟนเสือใต้เนี่ยไปจุดพลุแฟร์ไม่เพียงเท่านั้นครับมันโยนลงมาในสนาม
Trossard into play.
ด้วย
Footwork as well.
นะก็เลยโดนแบนหนึ่งเกมครับทำให้ปืนใหญ่ได้เปรียบจุดนี้มากๆเลยนะครับเอาตามตรงจริงๆบาเยิร์นมิวนิกแฟนบอลเคยโดนแบนเกมแล้วใน รอบแบ่งกลุ่มนะที่เจอกับโคเปนเฮเกนนะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข็ดนะครับทาง ซี อี โอ เขายอมรับแบบไม่ยื่นอุทธรณ์เดี๋ยวโดนหนักกว่านี้นะครับแต่ว่าแม้ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลจะดูเหนือกว่านะครับด้วยฟอร์มการเล่นแล้วเสือใต้เองไม่ไม่ได้ top อะไรขนาดนั้นนะครับแต่จากสถิติที่ ปืนใหญ่ตกรอบใน ยู ซี แอล สามจากสี่เกมด้วยน้ำมือของบาเยิร์นนะครับคือเขาแพ้ ห้าหนึ่ง อ่ะติดต่อกันสามแมตช์ครับคือเจอเสือใต้สามเกมหลังสุดโดนยิงไปสิบห้าลูกเพราะฉะนั้นต้องฝากความหวังไว้ที่อาร์เตต้าฮะในการพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้นะครับทีนี้ไปดูค่าสัมประสิทธิ์ของยูฟ่านิดนึงครับอย่างที่ผมเคยบอกว่า ปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มทีมจากสามสิบสองเป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทีมอันดับห้าได้ไปนะฮะซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกทีมนำอยู่ก็คือเซเรียอาอิตาลีนะครับปีก่อนๆเนี่ยเคยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศหลายทีมมากนะครับแล้วก็อินเตอร์ไปเข้าชิงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์นะครับซึ่งอันดับห้าของเกาโชคือโรม่า ดานิเล่ ดอรอสซี่มีโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเดียวกับบุนเดสครับอยู่ในอันดับสองนะฮะอันดับห้าของบุนเดสที่มีโอกาสไป ยู ซี แอล คือไลป์ซิกซึ่งเมื่อคืนก็ถล่มโคโลนไปห้าประตูต่อหนึ่งแต่ตอนนี้ อันดับสี่อันดับห้ามันแย่งกันสุดฤทธิ์มากนะครับอังกฤษเริ่มพูดถึงอันดับที่ห้ามากขึ้นนะฮะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันครับทีนี้ไปที่ทีมเล็กอย่างเอเวอร์ตันกันบ้างครับแต่ว่าเป็นกระแสใหญ่เลยเพราะว่า ชอนไทพาลูกทีมไปเก็บตัวที่โปรตุเกสครับไปรับอากาศร้อนบ้างนะครับเพราะว่าเขาไม่มีโปรแกรมเตะ เอฟ เอ แล้วเดี๋ยวจะเตะพรีเมียร์ลีกที่สามสิบมีนาคมนะครับปรากฏว่าแทนที่ไป outing ดีๆจะได้ไอเดียมาใหม่ๆระหว่างที่กำลังดินเนอร์อยู่ครับชอนไทแกเล่นกับดาวรุ่งครับไปตบหัว ไอ้เจ้านาธานแพทเทอร์สันอายุยี่สิบสองปีปรากฏว่านักบอลมันโกรธเว้ยคือมันไม่รู้ว่าโค้ชตบแบบน่าจะตบแรงอ่ะไม่รู้ว่า you joke หรือ you เอาจริง you you on purpose หรือเปล่า you เอาจริงหรือเปล่านะครับ โหทะเลาะกันถึงขนาดว่าแบบมีปากเสียงอ่ะถ้าไม่ใช่โค้ชคงโดนต่อยแล้วนะครับทำให้เจมไอ้เจ้าทาคอฟสกี้ต้องมาช่วยตามโดยด่วนเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าไม่น่าเชื่อนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายหรือเปล่านะครับก็โดนหลุดออกมาจากค่ายนะฮะแฉออกมานะครับทีนี้ครับไปที่เชลซีกันบ้างครับหลังจากที่ TEN HAG พานักเตะแมนยูไปกินข้าวใช่ไหมครับโปเชติโน่ไม่ยอมแพ้ฮะ ต้องเจอกับเลสเตอร์ผมว่า เอฟ เอ อ่ะมันแย่งกันเอาตายแน่นอนเพราะว่าทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีรวมถึงอีกหลายทีมเนี่ยมันยังมีโอกาสเอาถ้วยเนี้ย เกาะเก้าอี้ตัวเองไงป๊อปอชพาลูกทีมกับบรรดาสตาฟครับไปเลี้ยงบาร์บีคิวครับเป็นร้านชื่อดังชื่อว่าปาเลล่า เกาชานะครับอยู่ที่สหราชอาณาจักร ยู เค เนี่ยนะครับมีหลายสาขานะผมจำได้ก่อนที่จะเจอกับเลสเตอร์ครับก็เลี้ยงไปหนึ่งร้อยสามสิบคนนะฮะแต่ว่าแกก็บอกว่า เวลากินต้อง responsible ผมแนะนำคำนี้ครับ responsible ก็คือต้องรับผิดชอบ ห้ามเมาไม่มีแอลกอฮอล์กินน้ำเปล่านะครับกินน้ำส้มได้อาหารก็ต้องเป็นโปรตีนนะครับไม่มีของทอดใดๆทั้งสิ้นและก็ต้องเน้นสลัดนะครับเอ่อฉลองเรียกว่าเรียกว่าฉลองมันยังไม่ได้แชมป์ เอ่อเรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ดีกว่านะครับแต่ก็ปาร์ตี้แบบไม่สุดเอา นักโภชนาการมาสองคนมาดูอาหารนี่เป็นยังไงนะครับก็ให้ไขมันมันน้อยๆหน่อยมันเดี๋ยววิ่งไม่ไหวห้ามเมาห้ามปลิ้นโดยเด็ดขาดนะครับก็เดี๋ยวมา ก่อนที่จะเจอกับเลสเตอร์นะครับโปเชติโน่บอกเป็นโอกาสอันดีที่ ไม่ไม่ใช่มันนี่ลิงก์บาร์บีคิวแล้วพรุ่งนี้มันจะยิงได้หรอกแต่ว่าเออมาคุยกันว่าเอ้ยเชลซีมีความสำคัญกับพวกเราแค่ไหนครับมาปรับความเข้าใจกันหน่อยนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับก่อน เอฟ เอ คัพที่มีแต่คนอยากจะได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะไปเล่าให้ฟังครับ TEN HAG แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับแผนการเล่นของเราจะเป็นยังไงนะครับหลังจาก LIVERPOOL ยิงสปาร์ตาปรากมาขนาดนั้นนะครับสิบเอ็ดลูกนะฮะรวมสองเกมนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ อ่าในช่วงของสะสมในวันเสาร์นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเก็บตกของสะสมสามอย่างด้วยกันครับและจะให้สิทธิ์ส่งฟรีทุกคนจนกว่าคลิปใหม่จะ on air ในวันจันทร์หนึ่งทุ่มตรงหลังศึกวันแดงเดือดนะครับตู้แรกเลยก็คือเสื้อซ้อม training kit สีเบอร์กันดีหรือว่าสีมงคลของยุโรปไวน์แดงนั่นเองนะครับณตรงนี้พอน้องเก็บตกมาครับเหลือไซส์ L สองตัวครับทุกคนนี่ฮะไซส์ L สองตัวนะครับบอกเลยว่า รีบด่วนๆเลยนะถ้าใครใส่ได้นะครับเพราะที่อังกฤษไม่มีแล้วนะครับผมพยายามจะเอาล็อตสองมาสุดท้ายน่าจะหมดปัญญาแล้วครับมีเพียงแค่เก็บตกที่แบบนี้ครับไซส์ L สองตัว เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัว สอง เอ็กซ์ แอล อีกหนึ่งตัวครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะฮะอันนี้คือ rare item มากๆเลยนะครับเสื้อที่พวกนักเตะปีศาจแดงใส่ซ้อมเหมือนลาสมุสฮอยลุนแบบนี้นะฮะตัวนี้เราเรานึกถึงเขาบ่อยมากเลยนะฮะจาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไซส์ L สอง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง สอง เอ็กซ์ แอล อีกหนึ่งนะครับไลน์เข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับส่วน สาม เอ็กซ์ แอล อันนี้ต้องแยกกันหน่อยแยกแยกนะไม่ได้แยกนะแยกกันหน่อยเพราะว่าเขาเป็นตัวผสม เมื่อกี้เป็นเสื้อซ้อมอยู่ใช่ไหมฮะแต่ สาม เอ็กซ์ แอล เนี่ยเป็นแจ็คเก็ตผสมเสื้อซ้อมอย่างที่เคยเอามาให้ดูเพราะว่า สาม เอ็กซ์ แอล ตัวซ้อมแบบ ตัว training kit ไม่มีแล้วนะฮะอ่ะตัวนี้พิเศษหน่อยครับ ใครอยากได้เอาไปเลยครับอกประมาณห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดได้ใครตัวใหญ่นะฮะใส่เสื้อตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ limited ไม่มีในเมืองไทยแน่นอนนะครับเสื้อซ้อมที่เป็นแจ็คเก็ตสีเบอร์กันดีผสมกับ ตัวที่เป็น training kit นะฮะสายเดียวครับ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับมีตัวเดียวครับราคา สามพันห้าร้อย แต่ให้สิทธิ์ส่งฟรีทันทีนะครับนั่นคือชิ้นแรกครับชิ้นที่สองก็คือ เสื้อโปโลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาลนี้ตัวใหม่ตัวเหย้าสีแดงนะครับมีเก็บตกเล็กน้อยครับก็คือไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล มีสามตัวครับยังเหลืออยู่นะฮะหน้าอกประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ นะครับโปโลตัวนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ แอล หรือสามตัวและก็ สาม เอ็กซ์ แอล หน้าอก ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบแปด เหลือสองตัวนะครับตัวนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทันทีนะครับแล้วก็อย่างที่สาม สีดำหลุดมาหนึ่งตัวอยู่ในคลังนะครับสีดำอันนี้ไซส์ M ครับ สองเก้าเก้าเก้า นะครับอ่ะอย่างน้อยมีไซส์เล็กให้ตัวนึงนะครับนอกนั้นเนี่ยสีแดงๆเป็นเป็นไซส์ใหญ่ สอง เอ็กซ์ แอล กับ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับอ่ะพวกนี้คือส่งฟรีด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเสื้อโปโลแมนยูไนเต็ดตัวที่ไปทำกิจกรรม นอกสนามนะครับตัวสีขาวตัวนี้ที่นักฟุตบอลใส่กันบ่อยๆนะฮะตัวนี้นี่คือยังคงสั่งได้นะครับผมไม่มั่นใจว่า ไซส์ไหนยังเหลืออยู่บ้างนะครับลองถามแอดมินดูแล้วกันนะครับมีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ยัน เอ็กซ์ แอล แล้วได้ข่าวว่าพวกตัวใหญ่ๆหมดแล้วนะครับตัวนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่รบกวนตัวนี้ยังยังให้เสียค่าส่งอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นตัวใหม่อยู่นะฮะแต่ว่าไอ้พวกเก็บตกพวกนี้ส่งฟรีหมดเลย นะครับอ่ะจัดเข้ามาเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอด ป๊อปวีระพลตรงนี้ครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าโชคของเรานะครับเข้าข้างแมนยูไนเต็ดถูกจังหวะนะครับเพราะว่าเราได้นักเตะกลับคืนสู่ทีมถึงสามคนแน่ๆแล้วนะครับเอริก TEN HAG แถลงข่าวนะครับบอกว่าลาสมุส ฮอยลุนแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึงอารอนวานบิซาก้านะครับพร้อมแล้วในการเจอกับ LIVERPOOL ในศึกวันแดงเดือดนะครับเพราะว่าซ้อมทั้งสามคนเรียบร้อยแล้วนะตอนแรกคือเราเห็นภาพเฉพาะเมสันเมาท์กับ เอ ดับเบิลยู บี นะครับแต่ว่าทางฝั่งของฮอยลุนกับแม็กไกวร์เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันพฤหัสบดีครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยสองคนซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เต็ม session ด้วยนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของเมสันเมาท์ครับทางฝั่ง TEN HAG บอกเลยครับเป็นสัปดาห์ที่เขาดีใจ และเป็น week ที่ดีมากๆของปีศาจแดงนะครับเพราะว่าเมาส์เองก็
And only in the first
เป็นซ้อมแบบ
half an hour,
full session แล้ว
yeah, we had a point. Uh, where
เชื่อว่าแบบนี้เขาจะติดเป็นตัว
uh, Fulham uh,
สำรอง
in the midfield setup,
อย่างน้อยๆแน่นอนนะ
uh, surprises, and then
ครับแต่ว่าก็ยังมีนักเตะที่บาดเจ็บ
we had to find the solutions.
เพิ่มนะครับคนคนนั้นคืออัล
And
ไท
after half an hour, we found.
ไบยินดีครับโกสำรองของปีศาจแดงจะไม่อยู่ในทีมโชคดีทอมฮีตันกลับมาพอดีเดี๋ยวหลายคนอาจจะงงเอ้ยยังไงก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วเพราะยังไงต้องเป็นโอนาน่านะแต่ว่าไบยินดีเองเนี่ยไม่มีรายชื่อเป็นสำรองแน่ๆนะครับเดี๋ยวจะหายไปไหนนะครับเขาเจ็บเจ็บกล้ามเนื้อนะครับแล้วทอมฮีตันจะเข้ามา standby แทนนะครับอีกคนหนึ่งที่ต้องลุ้นแบบนาทีสุดท้ายคือจอห์นนี่อีแวนครับมีหลายสื่อได้พาดหัวไปแล้วว่าอี แวน
So first of all,
น่าจะพลาดในเกมเจอหงแดงแน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจาก
some analysts are very objective,
คำสัมภาษณ์จริงๆแล้วครับ TEN HAG ยังบอกว่าเป็น
uh, uh, very good advices. Some are very subjective.
minor nurse nursing คือ แบบ
David Carragher is one of them.
เอ่อเข้า
And from the first moment on, criticized, and now he wants to make his point.
หมอเข้าไปดูแลอาการ บาดเจ็บแบบ นิดหน่อย นะครับแล้วก็
And
วันนี้ ถ้าตามเวลาที่
only in the first
อังกฤษยังคงมีอีกหนึ่ง
half an hour,
session ที่ปีศาจแดง
we had a point.
กับ
Uh, where
หงแดงต้องซ้อมนะครับซึ่งก็ประเมินได้
the midfield setup,
<coughs> เชื่อว่าจะ เป็นการประเมินครั้ง
surprises, and then we have to find the solutions.
สุดท้ายทั้ง ฮอยลุนแม็กไกว
And
อี แวนส์
after half an hour, we found the solutions.
รวมถึงวันบิซาก้าว่าถ้าหากไม่มีอะไร
And we are, I was really pleased with the performance in defending,
ต่ำกว่าเก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าคงลงครบยกเว้นเมสันเมาส์ที่
especially the left side, how they were pressing us, because
จะเป็นตัวสำรอง ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ นะครับส่วนลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยหลายคนค่อน
they came
ข้างแปลกใจนะครับว่า
especially in the first half an hour, several.
เขายังมีอาการบาดเจ็บอยู่โอเคแม้จะมีคลิปออกมาที่ไปกินข้าวร้านไอวี่ก็ไม่ได้ใส่เฝือกไม่ได้อะไรแล้วนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าไอ้ลูกที่โดนชูเปา ล้มทับไปเนี่ยทำไม แมนยูไนเต็ดถึงไปเปิดโอกาสให้อาร์เจนตินานะครับเรียกไปติดทีมชาตินะครับวันนี้ TEN HAG ก็เล่าให้ฟังนะครับแกบอกว่าเราประเมินกันว่าอันไหนมี ประโยชน์
So first of all,
มากกว่ากันระหว่างอยู่คาริงตันกับลิ
some
ซานโดไปที่อาร์เจนตินานะครับเอาโอเคไปที่อาร์เจนเนี่ยยัง
analysts are very objective, uh,
ต้องไปทำ
uh, very good advices.
recovery ร่างกาย ต้องไป rehab ต้องไปรักษาต่อนะไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วหายเลยนะครับ
Some are very subjective. David Carragher is one of them. And from the first moment on, was criticized, and now he wants to make his point.
ยังคง มีขั้นสุดท้ายก่อน ที่จะกลับมาใส่สตั๊ดได้แต่ว่า
And
ภายในสอง week เนี่ยครับลิซานโดจะได้ซ้อมแน่ๆ
only in the first
นะครับ
half an hour,
ซึ่ง TEN HAG บอก มันมีประโยชน์กว่า
we had a point.
การที่เขาอยู่คาริงตันครับ
Uh, where Fulham,
การที่ให้เขาไป
in the midfield setup,
รักษาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมชาติสัก
surprises, and
หนึ่งสัปดาห์จะเป็นประโยชน์กับแมนยูมากกว่านะ
we have to find the solutions. And
ครับก็ถือเป็นการ
after half an hour, we found the solutions.
เตรียมแผนที่ดีนะครับก็น่าจะไขข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเพราะแม็กควายเนี่ยคนเข้าใจได้อะมันอาการบาดเจ็บมาสามวิกลับมาซ้อมแล้ว
And
เอ่อเซาเกตเรียกติดไปเจอบราซิลเจอเบลเยียมก็ยัง make sense นะเอ๊ะแต่ทำไมลิซันโดเนี่ยโห อาร์เจนตินาเอาความมั่นใจมาจากไหนนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังว่าอ๋อโอเคจะได้ไปรักษาแล้วก็ซ้อมอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับทีนี้ไปที่ประเด็นมาคัสแรชฟอร์ดกันบ้างครับเอ่อนักข่าวจี้ถามเลยครับปกติเนี่ยตอนเนี้ย เวลาเป็นแมตช์ใหญ่อะเขาไม่ค่อยถามเรื่องตลาดการซื้อขายนะผมก็ไม่มั่นใจว่าฉบับไหนถามนะบอกปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมเงินเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์จะซื้อแรชฟอร์ด TEN HAG รู้สึกยังไงนะครับ อี ที เอช ก็ตอบชัดเจน อี ที เอช คือชื่อย่อเนี่ยนะ
Some analysts are very objective,
ตอบชัดเจนว่า
Uh, in that sense,
แรชฟอร์ดยังอยู่ในโปร เจกต์
uh, very good advices.
อนาคตของเราอย่าง แน่นอนเราไม่ใช่ว่าต่อสัญญาเขาเมื่อปีที่แล้ว
Some are very subjective. So character is one of them. And from the first moment,
ต่อไปอีก สี่ปีเพื่อจะขายเขาในเวลา นี้นะ เพราะฉะนั้น ไม่มีความคิดที่จะขาย
and
ร้อยเปอร์เซ็นต์
probably in the first
นะครับส่วนคิด ยังไงกับ LIVERPOOL เขาบอกว่า
half an hour,
LIVERPOOL เก่งมากโดยเฉพาะค
he had a point uh, where
วามสม่ำเสมอและตั้งแต่คริสต์มาสที่ผ่านมาจนถึงกุมภาพันธ์หงแดง
the midfield set up with surprises,
แพ้ยากมาก
and
ถามว่าจะต้องไปเล่นยังไงกับ LIVERPOOL ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้จะบอกว่าไปเล่นยังไงก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเราจะรับมือ LIVERPOOL ยังไงเพราะเราเล่นในบ้านนะครับ TEN HAG ใช้คำว่า be brave ครับ be brave ก็คือต้องใจกล้าครับต้องใจถึงนะครับต้องมีความกล้าหาญเพียงพอในการที่จะเจอ LIVERPOL คำแรกคือ be brave นะครับมันมักจะต้องมีพื้นที่ด้านหลังในการโจมตี LIVERPOL เสมอนะครับ space in the back line นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเรามีพื้นที่ตรงนั้นเราก็ต้องโจมตีซึ่งต้องเป็นการโจมตีที่ถูกจังหวะนะครับไม่ใช่ว่าแบบนึกออกปะคือถ้าไปเล่นกับ LIVERPOL มันก็จะเละกลับมาเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสสบช่องต้องโจมตีพื้นที่ด้านหลังของกองหลัง LIVERPOL นะครับแล้วก็ ถ้าหากเรามีโอกาสเราควรจะพาบอลเข้าไปเล่นงานตรงนั้นนะครับเขาพูดแค่สั้นๆแต่เราก็พอจะเห็นภาพโดยรวมว่าก็คง ตั้ง organize ดีๆแล้วก็สวนมานัดเจอกับแมนซิตี้นะแต่คิดว่าน่าจะบุกกว่าเกมในลีกแน่ๆเพราะอะไรเพราะในพรีเมียร์ลีกเจอกับเรือใบสีฟ้าถ้าหากเสมอมันหนึ่งคะแนนแต่นัดเนี้ยยังไงก็ต้องเอาให้จนถึงที่สุดใช่ป่ะถ้าจะผ่านเข้ารอบไปได้ก็คือต้องปราบ LIVERPOL ในเวลาถูกไหมครับอ่ะก็ต้องใจกล้านะครับทีนี้ครับนักข่าวก็ถามต่อครับบอกคอบบี้เมนูเนี่ยโอ้โหตอนนี้เป็นประเด็น ดังมากเลยนะเพราะว่าเขาเองอายุแค่สิบแปดแต่เกือบติดทีมชาติอังกฤษเซาเกตเนี่ยอยากเรียกใจจะขาดนะฮะ เรียกจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาก็โดนแฟนบอลอังกฤษด่าถูกไหมแต่ว่าคอบบี้เมนูเนี่ยเซาเกตก็ยังไม่ค่อยกล้าแหละครับแล้วก็ริโอเฟอร์ดินานด์นำไปเปลี่ยนเข้ากับคาเลนเซดอฟนะครับหรือว่าคนไทยจะเรียกเซดอฟใช่ไหมฮะ TEN HAG รู้สึกยังไงนะครับ TEN HAG และตอบดีด้วยนะเพราะว่าเป็นคนฮอลแลนด์เนี่ยแกก็บอกว่าผมอยากให้มองนักเตะอย่า compare อย่าเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน
Some
เซดอฟคือเซดอฟ
analysts are very objective
ไมนูคือไมนู
uh, in their comments, uh, very good advices.
คนละคน ไมนูเนี่ยเก่งพอในการสร้างลาย เซ็นของตัวเองแน่นอนอนาคตนี่คือรุ่ง
Some are very subjective.
แน่นอน
And the character is one of them.
นะครับแต่ว่า
The first moment
เขาสามารถเรียนรู้จา กรุ่นพี่หรือว่า
discuss now is to make his point.
ตำนานได้ แต่ไม่ควรจะต้องเป็นคนนู้นเป็นคน
And
นี้ไม่ต้องเป็นเซดอฟ
probably in the first
สอง
half an hour,
ไม่ต้องเป็นซีดาน สองนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้
he had a point
ผมเพิ่มพูดเพิ่มเติมให้นะครับเพราะฉะนั้นคอบบี้เมนู
uh, where Fulham, uh,
สามารถ สร้าง signature สร้าง identity ของตัวเองได้ไม่
in the midfield setup with surprises, and then he had to find the solutions.
ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร นะครับแต่ว่าเขาเก่งและเรียนรู้ไว
And
นะครับในขณะที่
after
LIVERPOL บ้างครับเยอร์เกนคล็อป happy มากกับการที่พอบอลถ้วยเขาจะเอาเดอะคอปไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้มากขึ้นนะครับคือถ้าหากเป็นบอลลีกเนี่ย แฟนบอลทีมเยือนจะเข้าได้ผมไม่แน่ใจ หกพัน หรือ เจ็ดพัน นะผมลืมทุกทีเลยแต่ถ้าเป็น เอฟ เอ คัพนะฮะ จะเข้าได้ เก้าพัน ครับเพราะฉะนั้น หงแดงครับจะขนบรรดาสเกลเซอร์เข้าไปในโอลด์แทรฟฟอร์ด เก้าพัน คนในความจุ เจ็ดหมื่นสี่พัน ที่นั่ง นะครับและเดี๋ยวคุณลองดูนะว่า LIVERPOOL เก้าพัน คนเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะฮะแต่อันนี้เราต้องให้เครดิตแมนยูเวลาไปเป็นทีมเยือนพวก hardcore ยูไนเต็ดก็น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับยังเขาบอกนั่นเป็นสิ่งที่เขา happy ครับจะพา เอ่อบรรดาของหงแดงเอ่อบรรดา Scouser เข้าไปได้มากขึ้นนะครับนั่นคือจุดที่เขาจะ ฉกฉวยความได้เปรียบไว้แล้วโมซาร่าจะ พร้อมแน่นอนในการเจอกับยูไนเต็ดเพราะว่า
Yeah, it was
เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วกลับมายิงประตูได้หลังจากอาการบาดเจ็บ
frustration. You
ครับคนที่ไม่พร้อมคืออิบราฮิ
one more
มาโคนาเต้
after half, half, yeah, yeah, at half
นะครับกาเวนเบิร์กกับบ๊อบบี้คลาร์กเป็นตัวสำรองได้เล่นได้นะครับห้าเกมหลังสุดที่
or one hour. Obviously, so.
เราเจอกันสองทีม แมนยูชนะแค่หนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกม นะครับเกมล่าสุดก็คือเสมอ ศูนย์ศูนย์ ห้าธันวาที่ผ่านมาแพ้ เจ็ดศูนย์ ในยุคของ TEN HAG ยี่สิบสองสิงหาคมแมนยูชนะ สองหนึ่ง นั่นเป็นนัดเดียวที่เราชนะได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดวันนั้นที่ซานโชยิงเข้าไปไงแล้วก็อีกลูกนึงใครนะอีกคนที่อิลังกามั้งนะครับย้อนกลับไปสิบเก้าเมษายนสองพันยี่สิบสองแพ้ สี่ศูนย์ ในยุคของราฟรังนิก และไปไกลวันนั้นยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันยี่สิบเอ็ดแพ้คาบ้าน ห้าศูนย์ ในยุคของโอเลกุน่าโซชา แต่ถ้าเอาในบอลถ้วย เอฟ เอ ครับแมนยูเคยชนะนัดล่าสุดยูไนเต็ดชนะ สามสอง รอบสี่ ยี่สิบสี่มกรา นะครับวันนั้นกรีนวูด แรชฟอร์ดและบรูโน่ยิงในยุคของโอเลกุน่าโซชาเราชนะสามประตูต่อสองแต่ว่าวันนั้นเขาสำรองจำได้นะครับทีนี้ครับมีนักเตะ LIVERPOOL อยู่คนหนึ่งครับออกมาปกป้องอังเดรโอนาน่าครับคนคนนั้นคือเอลฮาจิดิยุฟครับจำมาได้ไหมฮะฉายาของคนนี้คือจอมถุย นะเพราะเคยถ่มน้ำลายใส่คู่แข่ง ตลอดอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าดิยุฟจะมีมุมนี้ แม้ว่าจริงๆเขาเป็นคนละชาตินะแต่ว่าเป็น แอฟริกาเหมือนกันคือเขาอยู่เซเนกัล ไอโอนาน่าเนี่ยแคเมรูนนะครับแต่เอลฮาจิดิยุฟบอกว่าโหโอนาน่าจริงโกที่เก่งมากเลยนะและแคเมรูนโง่มากในการที่ไป drop เขาแบบนั้นจะมีโกสักกี่คนที่ คือเหนียวระดับโลกแต่ว่าใช้เท้าระดับ world class อ่ะมันมีน้อยมากเขารู้สึก เคารพโอนาน่ามากตั้งแต่ทำจากอินเตอร์ หรือว่ามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้บอกเลยว่าถ้าในฐานะ แอฟคอนด้วยกันอ่ะ African Cup Nations อ่ะ แคเมรูนฉลาดน้อยสุดๆที่ drop เขาในรอบสิบหกทีมสุดท้ายและคุณกำลังก้าวถอยหลัง คุณไม่ ให้ความเคารพกับหนึ่งในนักเตะที่สำคัญของคุณนะครับนี่คือคำพูดของเอลฮาจิดิยุฟอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนเออแล้วก็มีอย่างแกมซูเนตบอกว่าแมนยูจะชนะนะฮะเรื่องนี้ถือว่าเหลือเชื่อนะครับซูเนตในปกติพวก hardcore อยู่แล้วนะครับ LIVERPOL hardcore หนักกว่าเจมี่คาราเกอร์แต่แกบอกว่านัดนี้เหมือนตั้งหงิดว่า จะไม่ผ่านแมนยูไนเต็ดนะครับอ่ะนั่นคือคำพูดของเขานะครับทีนี้ครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนวันนี้เราปล่อยของสะสมที่เป็นของเก็บตกสามอย่างนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเสื้อซ้อมสีเบอร์กันดีครับคุณผู้ชมครับตัวนี้คือสีมงคลของยุโรปนะครับบอกเลยว่ารีบใครที่ใส่ได้นะครับรีบมาเอาไปได้เลยครับเพราะว่าที่อังกฤษไม่มีแล้วอันนี้จำได้ว่าผมขายล็อตเดียวแล้วไม่เคยขายเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีปัญญาเอามาเขาไม่มีแล้วนะครับวันนี้เหลือ L สองตัวครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัว สอง เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวนะครับอันนี้จาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และส่งฟรีทันทีนะครับส่วน สาม เอ็กซ์ แอล อันนี้ต้องแยกหน่อยเพราะว่ามันเป็น มันเป็นคนละสไตล์นะครับเมื่อกี้คือเสื้อซ้อมธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ สาม เอ็กซ์ แอล เนี่ยเขาไม่มีเสื้อซ้อมเขาเป็นแจ็คเก็ตอย่างนี้เลยนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับ สาม เอ็กซ์ แอล อกประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบแปด นะครับเหลือ หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีทันทีนะครับส่วน ทางฝั่งของโปโลโปโลเหลืออย่างละตัวครับสีแดงเอ้ยไม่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 สีแดง สอง เอ็กซ์ แอล เหลือสองตัว อก ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ นะครับ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล เหลือสองตัว ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบแปด ครับอกนะใครอยากได้นะครับนี่คือโปโลตัวฤดูกาลใหม่ตัวยาวของปีศาจแดงนะครับแล้วก็ตัวดำหลุดมาตัวนึงครับไซส์ เอ็ม สองเก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันพรุ่งนี้ส่งฟรีทุกชิ้นจนกว่าพรุ่ง วันจันทร์ on air คลิปใหม่หนึ่งทุ่มตรงนะครับและก็ ตัวนี้ครับยังคงมีของอยู่นะครับปล่อยไปเมื่อวานนะครับล็อตที่สองของเสื้อโปโลแมนเต็ดที่นักเตะ ใส่ไปทำกิจกรรมนอกสนามนะฮะไม่ร้อนนะครับเหมาะใส่สงกรานต์จริงๆนะครับมันไม่ได้อบอ้าวนะมันระบายอากาศได้ดีมากเพราะว่ามันให้นักเตะ ใส่นะครับตัวนี้ลองถามน้องดูครับแต่ผมเห็นว่าพวกไซส์ใหญ่หมดแล้วนะครับ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล น่าจะมีเหลืออยู่ เอ็กซ์ เอส อาจจะเหลือไซส์ S ยังเหลืออยู่แน่นอนผมเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ลดราคาเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าตัวนี้คิดค่าส่งนะครับเพราะยังเป็นของใหม่อยู่นะครับส่วนพวกนี้ เก็บตกให้ไปเลยไม่ต้องเสียค่าส่ง ไลน์เข้ามาได้เลยประมาณนี้ครับขอให้พรุ่งนี้เราโชคดีแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม้ช่องป๊อปวีระพลจะไม่มีคลิป เพราะเป็นวัน match day แต่ว่าไปดู ใน พี พี ที วี Sport ได้นะครับอาจจะใบขึ้นมาก็ได้ครับขึ้นให้สถานีเราหน่อย นะครับ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ทำ Community YouTube ขึ้นมาช่องนี้เดี๋ยวผมจะไปออกรายการชื่อรายการว่าใช้ปากเตะบอล นะครับสามทุ่มครึ่งอยู่กับคุณนินา คุณซีนานัทและคุณพจน์ไปดูก็ได้ใน พี พี ที วี Sport พรุ่งนี้เจอกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับขอให้เราโชคดี ถ้วยสุดท้ายแล้วนะ